ครับเพื่อนๆครับ เย็นนี้วันพุธนะครับ วันพุธ เดี๋ยววันนี้เรามาใส่เบ็ดเหมือนเคยครับ จะใส่กลางคืนครับ นี่ครับ อันนี้คือตูบที่เราจะพักนะครับ ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ นี่ครับ หมายก็ตรงนี้เลยครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับ แต่น้ำรู้สึกน้อยไปหน่อยนะเพื่อนนะ เอาลองดูครับ ว่าจะมีตัวไหม เดี๋ยวขออนุญาตไปตามเบ็ดก่อนครับ ใส่เหยื่อก่อน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวไหม ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เราตามเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ รอบแรกเราก็ยังบ่ได้ยามครับผม พอดีเราใส่หลังสุดท้ายขึ้นมาหาที่ตูบที่เราพักนี่ครับ ครับ อีกสักครู่ค่อยลงไปยามดูครับว่าสิมีตัวปะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยลงไปครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปยามเบ็ดรอบแรกกันครับ ไปลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมวันนี้ อ๋อครับ รอบแรกนี่จะหมานบ่เนาะ หลังนี้เป็นไงครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลังนี้ นี่ครับ พันเบ็ด สายเบ็ด สายเบ็ดก็เป็นตึงๆครับ ดูสิว่าโดนหรือเปล่า ดูดิ โอ้ หญ้าก็ฮกครับเพื่อนๆครับ ดูสิว่าเป็นปลาอะไร โอ้ ยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดน ยังไม่โดนอยู่ อ้าว คือบ่น้อ หมานบ่น้อมื้อนี้น้อ หลังแรกก็พลาดไปครับเพื่อนๆ ยามมาก็หลายหลังแล้วครับ หมานบ่น้อ มื้อนี้มาถึงหลังนี้เป็นยังไง เอ้า พุ้นครับพุ้น ขาวๆพุ้น พันเกาะเขาอยู่พุ้น โดนแล้วครับ โดนแล้ว หลังแรกแหกหมานอยู่บ่ครับผม มาดูสิ น่าจะเป็นไอช่อนนะ อ้าว ไอช่อนจริงๆด้วย นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม บ่แห้วแล้ว บ่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้วครับผม ไอช่อน ไอช่อน เอ้า แต้มแรกแหกหมานครับผม เอ้า มาไงครับเนี่ย รอบแรกครับเพื่อนๆ เงียบจัง ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ นั่งพักหน่อย น้ำน้อยครับ น้ำลดแล้ว ปลาก็สวบดีอยู่เลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันรอบที่สองกันแล้วกันครับ เพื่อนๆครับ ยามมานี่ก็รอบที่เท่าไหร่ รอบที่ 2 แล้วครับ บ่ได้ปลาจักตัวครับเพื่อนๆ ครับ เหยื่อก็มีแต่หล่อนกับหล่อนครับ เหยื่อขี้กระเดือนครับมื้อนี้ มื้อสิบ่หมานซะละมั้งเพื่อนๆ เลย เอา รออีกจักรอบสองรอบครับ 4 ทุ่มกว่าๆ แล้วก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะทำงาน ถ้าปลาเงียบแบบนี้คงไม่อยู่ดึกแล้วครับ กำลังบ่นว่าไม่ได้ปลาครับ มาถึงหลังนี้ครับ ยามกลับครับผม โดนแล้วครับ ไอช่อน ไอช่อน อ่ะ นี่ครับ นี่มาแล้ว ไซส์ป่น ไซส์ป่น เออ เฮ้ย อายุ เฮ้ย บ่ทรงสิหมานปลาครับเพื่อนๆ เอ้ย มื้อนี้ <laughs> หาเก็บหอยเชอรี่ดีกว่า เอ้า ครับ เดินเก็บหอยเชอรี่ไปนี่แหละ ปลารู้สึกเงียบเหลือเกินวันนี้นะครับ ได้มาแล้วก็ได้นะครับนี่ เอาอีกหน่วยนึงนี่ หอยเชอรี่ เอามือก้อย นี่ครับ นี่อีกตัว นี่ตรงนี้เลย กัดเข้าบ่ธรรมดาครับเพื่อนนี่ รอบที่ 3 ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม 10 กว่านาที ได้รอบละโตครับเพื่อนๆ มาหลังนี้ครับ <laughs> เออ มื้อนี้คือสิ หลังนี้ก็โดนครับ เป็นไอช่อนน้อยคือเก่า นี่ครับ นี่ก็ช่อนน้อยไซส์ป่นครับผม เก็บ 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 สะสมไป รอบที่ 3 ครับ มาหลังนี้ครับเพื่อนๆ มีอาการครับผม ดูสิ เป็นอะไร นี่ครับหลังนี้ เดินมามีอาการครับ ดู โอ้ ครับ เจอแล้วครับ โอ้ เอา สวยสวย ไอ้ดุก ไอ้ดุกตัวแรกของคืนนี้เลย นี่ครับ โอ้โห ไอ้ดุก ไอ้ดุก โอ้ ไอ้ดุก ไอ้ดุกตัวแรกของคืนนี้เลย เอา หมานรอบดึกบ่ มีแต่กะปูมากินพี่น้องเอ้ย กะปูกินเหยื่อร่อนเบิดครับ อ้าว หลังนี้เป็นไง น่าจะมีนะ นี่ไง เจอแล้ว โอ้ ไอช่อนครับ ไอช่อนน้อย ช่อนน้อย ไซส์ป่นอีกแล้ว <laughs> โอ้ย วันนี้หมานไซส์เล็กนะครับ อ้าว รอบที่ 3 นี่ก็จัดมาแล้ว สามบ่ สามแต้มบ่ ไคแน่ครับ ไคแน่ เก็บปลาค่อหลังนี้แล้วครับ หลังติดกันมานี่ หลังติดกันมานี่อยู่ไหม ดูสิ เห็นมีอาการนะ อ้าว อยู่ครับ อยู่ โอ้ เป็นไอ้หมอนะ เป็นไอ้หมอ ไอ้หมอ ไอ้หมอ ไอ้หมอไซส์เล็ก เอ้ย ยังมีติดมากับเขาด้วยนะนี่ ปลาหมอนะครับ อ้าว จัดคือเก่าแล้วครับ ปลาหมอก็ได้ เก็บไอ้หมอเสร็จก็ มาดูหลังนี้ครับ มีอาการครับเพื่อนๆ โอ้ย นี่แหละครับตัวปัญหาครับผม กะปูครับมากิน โอ้ เป็นตาซังอีหลีเด้อกะปูนี่เด้อ เพื่อนครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 38 ครับ วันนี้ปลาเงียบครับ ปลารู้สึกเงียบเลย เราก็เลยกลับแต่หัววันหน่อย เก็บเบ็ดเมือพร้อมครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานแต่เช้าครับ ก็ยามเบ็ดไปสี่เที่ยวครับ เที่ยวสุดท้ายเที่ยวที่ 4 ได้ปลาช่อนมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ตัวน้อยๆ <laughs> มื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ ได้รวมๆ แล้วก็ 7-8 แต้มครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลาไซส์เล็กครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมครับ มื้อหน้าแก้มือใหม่ครับผม